สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Reaction แบบวุดวุดครับ วันนี้ครับเราจะไป Reaction ซิทคอม ยอดฮิตในยุคนี้ในพศนี้ครับ นั่นคือซิทคอม สุภาพบุรุษสุดซอยครับ มีความพิเศษตรงที่ว่าเขานำซิทคอมสามหนุ่มสามมุมคูณสองซึ่งเป็นรุ่นลูกครับ มาร่วมแสดงในซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยในคลิปนี้ครับผม เราจะไป reaction เราจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ไปรับชมกันเลยครับ
A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights.
สำหรับในคลิปนี้ครับ เราก็จะมา reaction ซิทคอมเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอยครับ ซึ่งเป็นการนำซิทคอมสองเรื่องมารวมกัน ระหว่างสุภาพบุรุษสุดซอยกับสามหนุ่มสามมุมคูณสองครับ เราจะมาดูฉากแรกที่เป็นการเปิดตัวเป็นซีนเปิดตัวเลย ถามชื่อครับแต่ให้นับให้นับเลข
หมดเลยนะครับ
แต่เขาเล่นมุกกันเป็นการนับเลขต่อๆกัน
ก็พี่เอาภาษาไหนอะครับ คนนี้หนึ่งภาษาไทย คนนี้หนึ่งภาษาอังกฤษส่วนผมอินเตอร์สุดสเปนครับเป็นหนึ่ง
นี่อูโน่ก็จะมา อ่า อธิบายชื่อของแต่ละคนอ่าหนึ่งภาษาไทย เฟิร์สภาษาอังกฤษ อูโน่ภาษาสเปน แต่ละคนก็จะมาพูดกันว่าอ่าแต่ละคนเนี่ยอ่า
น้องก็ทำช่อง YouTube อยู่
มาทำอะไรกัน อย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาฝึกงานกับเอิร์ธ
ลูกค้าก็เลยจะให้มาช่วยงานตัดต่อเพราะลูกค้าเนี่ยอยากได้งานแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
อย่าง เฟิร์สก็จะมาช่วยวินทำคลิป
บังเอิญจังเลยนะครับเนี่ยที่พี่ชายผมสองคนเนี่ยมาทำงานที่นี่
อ่า อย่างอูโน่เนี่ยเขาก็ติดตามพี่เขาสองคนมา
แล้วโครงการสสวทครับ
อ่ามีการเล่นมุกกันเล็กน้อย มีการเล่นมุกครับ
และเทคโนโลยีสงสัยว่าอยากเที่ยวครับ
อ่า อ่าเป็นการเล่นมุกฮะได้แล้วหนึ่งฮาจากน้องคนเล็กครับอ่าซิทคอมเรื่องสามหนุ่มสามมุมคูณสองจะลาจอไปแล้วครับ แฟนๆก็ยังคงคิดถึงเรื่อง ซิทคอมสามหนุ่มสามมุมคูณสองครับ ก็เลยนำรุ่นลูกนะมาเรียกน้ำย่อยแก้คิดถึงครับ นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับ เราก็ได้มา reaction ซิทคอมเรื่องสุภาพบุรุษสุดซอยตอนที่
แต่เชิญมานั่งตรงนี้ก่อนนะคะ
อ่า สามรุ่นลูกจากนักแสดงซิทคอมเรื่องสามหนุ่มสามมุมคูณสองนะครับ มาร่วมสนุกใน
พี่วินก็
ตอนนี้ครับผมก็
ว่าห้องพี่วิน
ทำเอาแฟนๆได้หายคิดถึงกันทีเดียวครับ
A Christmas, this is not a Christmas song.
This is not a Christmas. This is not a Christmas.
วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอยแฟนซิทคอมสามหนุ่มสามมุมคูณสองครับที่รับชมในคลิปนี้แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยเช่นกันครับผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลรูปภาพและวิดีโอจากแหล่งข้อมูลต่างๆที่เราได้นำมาพูดคุยในคลิปนี้ของเราครับผมครับในคลิปนี้ครับก็ขอฝากช่องของผมครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับ REACTION แบบวุดวุดครับ
Kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not.